สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ บ่ายนี้เรามาอัปเดตเยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ เราไม่ทิ้งกันเตรียมเยียวยา 4 กลุ่มตกหล่นอีก 9 ล้านคน ใครเข้าเกณฑ์ไปเช็คกันเลยนะคะ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 4 กลุ่มตกหล่นเพิ่มอีกประมาณ 9 ล้านคน ย้ำเป็นล็อตสุดท้าย เบื้องต้นคาดจ่ายเงินเยียวยาภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จากการประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ซึ่งกระทรวงการคลังได้เตรียมจัดเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดหรือพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท เพื่อพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มที่ตกหล่นจากมาตรการรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ประมาณ 9 ล้านคน โดยคาดว่าเป็นล็อตสุดท้ายที่รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยา แบ่งออกได้ 4 กลุ่มนะคะ 1. กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน 1.2 ล้านคน จากเดิม 2.4 ล้านคน 2. กลุ่มที่ลงทะเบียนรับเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนและมาตรการแล้ว เหลือ 302,160 คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน 3. กลุ่มเปราะบาง เช่น คนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็ก จำนวน 6.9 ล้านคน จากกรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ 13 ล้านคน จะได้รับ 1,000 บาทระยะเวลา 3 เดือน 4 กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคมนะคะ เนื่องจากจ่ายประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จำนวน 6.6 หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน อย่างไรก็ตามต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะอีกทีว่าตัวเงินเยียวยาในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มอื่นๆจะสรุปตามที่คณะกรรมการเยียวยาเสนอหรือไม่ และจำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ 3 เดือนเหมือนเดิม โดยคาดว่า 4 กลุ่มที่ตกหล่นนี้ จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะจำนวน 2 เดือนพร้อมกัน และเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน แต่หากครม.ไม่สามารถอนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้นะคะ จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะจ่ายเงินก้อนเดียวเลยจำนวน 3 เดือน ส่วนกลุ่มผู้ที่ร้องทุกข์จากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ที่เข้ามาร้องเรียนหน้าที่กระทรวงการคลังและกรมประชาสัมพันธ์ จำนวน 86,000 คน ในจำนวนนี้คัดกรองข้อมูลแล้ว 100,000 ราย พบว่าเป็นผู้ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียน หรือตกหล่น 6,472 คน ส่วนที่เหลือได้รับสิทธิ์เยียวยาต่างๆไปแล้ว